สวัสดีนะครับพบกับผมนะครับ ต้นข้าวอู่ทรัพย์รุ่งเรืองการช่างนะครับ วันนี้พามาชมโกเบนะครับ สนใจคันไหนเลือกชมได้เลยนะครับ มีทั้ง Mark 2 และ Mark 3 นะครับ สนใจคันไหนติดต่อได้ที่อู่ทรัพย์รุ่งเรืองการช่าง แล้วก็ เพชรรุ่งเรืองแท็กเตอร์นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สนใจคันไหนเลือกได้นะครับ สภาพสวยทั้งนั้นเลยนะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับ เพชรรุ่งเรืองแท็กเตอร์นะครับ นี่นะครับ มีอยู่5คันนะครับ นี่นะครับโกเบนะครับ มีทั้ง Mark 2 Mark 3 นะครับ สนใจคันไหนติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่อู่ทรัพย์รุ่งเรืองแล้วก็เพชรรุ่งเรืองแท็กเตอร์นะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับผมมาพามาชมคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ ดูนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับรถนี่นะครับ เลือกเอาเลยนะครับ สนใจคันไหนนะครับ มีให้เลือกชมมากมายนะครับ ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ไม่มีวันตายครับ